อันนี้ลูกแดงๆนะ เพิ่งออก เพิ่งออกได้ไม่กี่วันนะจริงๆไม่อยากกวนนะนี่นะครับ ลูกแดงๆเลย ไหนโชว์ลูกหน่อยสิลูกลูกหนูอยู่ไหน อยู่ในท้องนะตัวผู้นี่ตัวผู้นะครับ เมื่อกี้ยังโวยวาย นั่นไงลูกตัวแดงๆนะเห็นไหม นะครับ เดี๋ยวแตงโมให้ลูกแป๊บหนึ่ง แตงโมให้แป๊บหนึ่งนะแตงโมให้ อ้าว อ่ะลูกเอาแตงโม ปึ๊บนี่จัดไปแตงโม จัดไปแล้ว <laughs> นะครับ อันนี้เพิ่งออกจาก ท้อง แม่ได้ประมาณ สองสามวันเนาะเพิ่งเห็นสองสามวันนะ ชุดนี้ ยังไม่ลืมตานะครับเนี่ย วัยนี้ ยังกินนมแม่เป็นหลักอยู่นะครับเนี่ยเกาะติดอีกตัวหนึ่งอยู่ในนู้นนะฮะตัวหนึ่งอยู่นู้นเลย สุดเลย นอนอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะออกลูกสองตัวนะครับ แต่บาง บางชุดก็ตัวเดียว ถ้าลูกออกมาไม่แข็งแรง แม่ดูแล้วก็จะกินลูกตัวเองนะครับ แต่ถ้าลูกที่แข็งแรงแม่ก็จะเลี้ยงเนาะเลี้ยงจนโต นี่กรงนี้นะครับ ปิดก่อน กรงนี้ลูกโตแล้วนี่นอนอยู่ข้างใน อันนี้พร้อมที่จะแยกแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้แยกออกมา นี่ลูกๆนะครับนอนอยู่นี่ อันนี้แยกตัวผู้ออกนะครับแยกตัวผู้ออกมันมีแม่เลี้ยงเดี่ยว ไม่ตื่นเลย นอนขดเป็นไอ้นี่เลย สะกิดหน่อยปลุกกันหน่อยปลุกหน่อย มาลุกมาเร็วเร็วมากินแตงโมมาลุกมาเร็ว เร็วเร็วกินแตงโมเร็วนี่นะครับ ตื่นลืมตาแล้ว <laughs> อันนี้แม่สีเหมือนแม่เลยนะ ชุดนี้รอแยก